มาพูดถึงนางเอกกันบ้างดีกว่านางเอกก็มีความสามารถเหมือนกัน
ค่ะ
และนอกจากแสดงละครเก่งสวยแล้วความสามารถอื่นๆล่ะ ด้านดนตรีด้านศิลปะก็จัดมาแบบเต็มๆเลยนะจ๊ะป้าไปดูคนแรกดีกว่าจั๊กจั่น อคัมย์สิริคุณผู้ชม
อืม
ดูซะก่อนไม่ใช่แค่หน้าสวยอย่างเดียว พูดถึงศิลปะเนี่ยบอกเลยว่าจั๊กจั่นทำเราว้าวว้าวว้าวเหมือนกันนะคะเออนี่คุณผู้ชมนี่เป็นหนึ่งในแค่ผลงานของเธอเท่านั้นนะที่
อืมโอ้ว้าวจริง
ค่ะ
จริงมีหลายภาพเลยค่ะเธอเนี่ยลงมือระบายสีภาพด้วยตัวเองเลยนะรายละเอียดของภาพบอกเลยว่าโอ้ยยุบยิบยุบยับไปหมดนะคะ
อืม
in the detail จริงๆ
อืม
ภาพเหล่านี้เธอบอกเอาไว้นะคะว่านี่คือผลงานศิลปะในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ธรรมดานะวาดภาพวิวก็ได้ภาพแมวก็ได้ภาพคนก็ได้สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นแบบว่านางเอกหัวใจรักศิลปะเนาะเออนะคะเอาไปต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมปราง
ค่ะ ค่ะ
กัญญ์ณรัณปราง กัญญ์ณรัณโอ้โห
โอ้โฮไวโอลินเลยอะ
เป็นยังไงล่ะนี่แหละค่ะความสามารถอีกหนึ่งความสามารถของเธอนะการสีไวโอลินนี่แหละคุณผู้ชมสวยคูณสิบ สิบ สิบ สิบไปเลยจ้าเนี่ยอยากฟังแล้วเนาะเออไปดูแล้วค่ะดูลีลาของเธอแล้วกันเชิญสดับรับฟังจากคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ฉันเหมือนฉันล่องลอยอยู่ในสวนดอกไม้
อุ๊ย อ้อ
ฉันเหมือนฉันฝันไปเลย
ดิฉัน
เพราะเพลงมันเพราะน่านอนมาก
ดิฉันรู้สึกเพลิดเพลินกับการสดับรับฟังมากเลย ค่ะ
<laughs> แต่เพราะ แต่เพราะ
สุดยอดไปเลยคุณผู้ชม
เออ
ค่ะ
ค่ะลีลาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะและที่สำคัญเธอเล่นกีตาร์ด้วยนะเคยเป็นมือกีตาร์ของโรงเรียนด้วยสุดยอดไป
ค่ะ อืม อุ๊ย
อ๋อ
เลยนี่
ทั้งสวยทั้งเท่เนาะ
ใช่ครูอะ
เท่ๆไปเลยนะคะและที่สำคัญเรียนเก่งด้วยจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลปรบมือสิคะคุณรออะไร
อ้อ โอ้โฮ สุดยอด แต่จริงๆปรางมีอีกหนึ่งความสามารถนะร้องเพลงเพราะมากด้วย
สุดยอดจริงอืม ใช
ไอ้ยา
คือครบ่สูตรจริงๆอะอ้อ
ครบเครื่องจริงๆอิจฉาโต้งเนาะโอ้นะ
อืม
อืม
คะอ่ะปิดท้ายกันนิดแล้วกันเมื่อกี้ฟังเสียงไวโอลินใช่ไหมขอ
ค่ะ
ค่ะ
เปียโนมาด้วยเลยแล้วกันจ้ะนี่
อุ๊ย
น้องวิว
วิววรรณรสคุณผู้ชมค่ะคนนี้แหละนะละครก็เพียบและที่สำคัญเล่นเปียโนเพราะมากเลยคุณผู้ชมค่ะเหล่า
อืม
เอฟ ซี นะก็ฟังใน ไอ จี แบบเพลินๆไปเลยจ้าไปขอฟังเสียงเต็มๆหน่อยจ้าเชอรี่เขาเล่นเพลงอะไรอ่ะ
โอ้โฮเพราะมาก
แค่ฝันลำเอียง
เออ
เออ
ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์
สวย เออ
โอ๊ย เชอรี่ร้องเพราะมาก นี่แบบคลอไปกับเปียโนของวิวได้เลยเนาะ
เออนะเอาเพราะจริงๆนะ
หัวจริง ๆ
ค่ะ
คะ
นะคะ อา พูดถึง